สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Wands 8 ไม้ค่ะ 9 ไม้ 2 ไม้ 9 ถ้วย 8 เหรียญนะคะ 9 ถ้วยละ King of Cup Page of Cup ค่ะ 6 ดาบ The Hanged Man โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุณรู้สึกรักรู้สึกผูกพันกับเขานะ มันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันค่อยๆก่อตัวขึ้น เหมือนในตอนแรกๆคุณอาจจะไม่ได้รักขนาดนี้ แต่ว่าค่อยๆรักเขารักเขามากขึ้นทุกวันค่ะ จนในตอนนี้มันเหมือนกับเป็นความรู้สึกที่พอเวลาห่างกันแล้วคุณรู้สึกคิดถึงรู้สึกผูกพันนะคะ ใจหนึ่งยังอยากที่จะ รีเทิร์นคืนดี อยากที่จะ สานความสัมพันธ์กันต่อ อยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้เนาะ ในตรงนี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ มันเป็นอะไรที่ผูกพันกันค่ะ มันเหมือนกับว่าปัญหาถามว่ามีไหมก็มีเนาะ มันเป็นอะไรที่คุณกับเขาทั้งคู่พยายามที่จะปรับ พยายามที่จะแก้ค่ะ ในตรงนี้มันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะห่างกัน อาจจะต้องเหมือนกับไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ มันเหมือนต้องหาเวลาหาโอกาสที่จะเจอกันนะ เพราะมันเหมือนกับเป็นรักทางไกลอะค่ะในตรงนี้ แต่ ถามว่าคุณพยายามปรับตัวไหม คุณพยายามปรับค่ะ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างแหละ เพื่อจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้สามารถไปต่อได้นะ แต่ก็มองว่าเขาเองเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ด้านความรักมาแล้ว หรือว่าความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยแหละค่ะ เลยทำให้แบบมีคนเข้ามารุมล้อมเขาเยอะอะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาเตาะเขาอะค่ะ ในตรงนี้ที่จะทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันได้กับคุณนะ ค่ะ สำหรับชาวธาตุไฟแล้วรักผูกพันมั่นคงนะ อยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะให้โอกาสเขาในการปรับในการเคลียร์ใจกันค่ะในตรงนี้เนาะ พลังงานในตรงนี้ถามว่าปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นน่ะ ชาวธาตุไฟรับรู้ไหม รับรู้ค่ะ แต่พยายามที่จะมองข้าม พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขาเนาะ พยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่เกิดปัญหาขึ้นนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันไม่ใช่แค่สำหรับชาวธาตุไฟเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับเขาด้วย ว่าเขาจะปรับตัวไหม ว่าเขาจะจริงจังแค่ไหนกับตรงนี้นะ เพราะมองว่ายังไงแล้วพลังงานของเขาอ่ะ ยังเป็นพลังงานที่เหมือนกับ ยังไม่อยากหยุดอยู่ที่ใครในตรงนี้ค่ะ เพราะพลังงานขึ้นมาเป็นแบบหนุ่มเจ้าสำราญสาวเจ้าสำราญนะในตรงนี้ ค่ะสำหรับชาวธาตุไฟแล้วรอ การเติมเต็มความรักจากเขาอะรอให้เขาพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอะค่ะ พลังงานในตรงนี้เนาะมันเหมือนกับว่าปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะ ในหลาย ๆ ครั้งเนาะชาวธาตุไฟคิดที่จะจบคิดที่จะ move on จากความสัมพันธ์ค่ะ หรือเป็นไปได้ค่ะว่าในตอนนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันว่าชาวธาตุไฟตัดสินใจที่จะจบจากความสัมพันธ์ หรือห่างกันมาหรือพยายามที่จะ ห่างกันสักพักเพื่อพิจารณาหรือว่าเพื่อคิดทบทวนความสัมพันธ์นะคะว่ายังสามารถที่จะไปต่อกันได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาเป็นอะไรที่กำลังหยุดคิดทบทวนนะคะ แล้วถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริง ๆ มันไม่ไหวจริง ๆ ก็พร้อมที่จะจบพร้อมที่จะ move on จากกันนะ มันเหมือนกับว่าปัญหาประเด็นที่เกิดขึ้นอ่ะเหมือนคุณพยายามให้โอกาสเขาแล้ว คุณพยายามที่จะปรับตัวแล้วอ่ะ แต่ในเมื่อมันไม่ชัดเจนหรือว่าเขาไม่สามารถที่จะทำให้ชาวธาตุไฟเชื่อใจได้เลย หรือมีความมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ได้เลยอะค่ะ ชาวธาตุไฟก็ เลือกที่จะจบเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์นะ เพื่อ ไม่ทำร้ายตัวเองไปมากกว่านี้ค่ะ ในตรงนี้เนาะพลังงานขึ้นมาค่อนข้างที่จะเครียดกดดัน แล้วก็คิดหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาคิดอะไรอยู่เอ่ย พลังงานของสามดาบขึ้นมาค่ะ เก้าดาบ King of Pentacles สองเหรียญ Eight of Pentacles หกไม้ เจ็ดดาบ Death King of Swords ค่ะ และ The Lover โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาเนาะก็บอกเลยว่า คุณได้เจอกับ นักรักตัวยงแล้วนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่เป็น อารมณ์แบบว่ารักอิสระยังอยากใช้ความโสดอยู่ยังบอกอยากบริหารเสน่ห์อยู่อะค่ะในตรงนี้เนาะอย่างที่มิกาบอกไปแล้วนะว่าเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเป็นสาวเจ้าสำราญมีคนรุมล้อมเขาเยอะค่ะ พลังงานในตรงนี้คู่ของคุณนะคะสำหรับชาวธาตุไฟเป็นไปได้สูงเลยว่าในหลาย ๆ คู่พบกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนรัก หรือมีคนอื่น ๆ เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาเตาะมีคนเข้ามา จีบเขา มีคนเข้ามาขายขนมจีบเขาค่ะ ในตรงนี้อาจจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นกันขึ้นได้กับบุคคลที่ 3 เพราะเป็น 3 ดาบและ 7 ดาบขึ้นมา เป็นอะไรที่พัวพันเป็นการ ที่มีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวาย แล้วมันทำให้ชาวธาตุไฟอะค่ะ เครียดกดดันเนาะไม่สามารถจะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ เพราะว่ามันคลุมเครือไม่ชัดเจนจากการที่มีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขา ในตรงนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาก็คิดตัดสินใจนะว่าจะไปต่อความสัมพันธ์ยังไง และเขาก็เลือกที่จะเก็บไว้ทั้งสองทาง เก็บไว้ทั้งสองคนค่ะ ในตรงนี้พลังงานขึ้นมาเขาก็ตัดคุณไม่ขาดเหมือนกัน ยังเป็นอะไรที่อยากคบต่อ อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ เพราะว่ายังไงแล้วอีกใจหนึ่งเขาก็ชอบคุณอยู่ จริงๆแล้ว ถามว่ารักไหมรักนะในตรงนี้มันเหมือนเป็นความรักความผูกพันที่มีให้กับคุณแล้วตัดไม่ขาดอะค่ะ ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังอยากที่จะกลับมา return คืนดีกลับมาเคลียร์ใจนะ แต่ถามว่าตัวเองเคลียร์ตัวเองได้ไหมในตรงนี้ก็ยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ 100% ค่ะ แต่ยังอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ยังอยากที่จะไปต่อ ในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าชาวธาตุไฟเนาะตัดเขาไม่ขาดเช่นกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นความการหลงเสน่ห์กันนะในตรงเนี้ย ยังไงแล้วค่ะ พลังงานของเขาเขา ตัดสินใจเลือกที่จะคบต่อเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ เลือกที่จะเคลียร์ใจกับชาวธาตุไฟค่ะ พลังงานความรักความ ผูกพันยังอยู่ แล้วมันเหมือนเป็นความรักลุ่มหลงอะ่ะเขาก็ตัดคุณไม่ขาดเช่นกันยังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมเอ่ยในความสัมพันธ์นี้นะคะ Eight of Swords ค่ะ The Sun นะคะ Strength ค่ะ ถามว่าเขารักคุณไหมชอบคุณไหมเขารักเขาชอบคุณนะเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณค่ะแล้วต้องการมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะ ในตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เขารู้อยู่อะค่ะว่าสิ่งที่เกิดความสัมพันธ์ที่เกิดอะมันไม่ได้ราบรื่นแล้วก็มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ได้ แต่เขาก็ยังอยากที่จะคบคุณอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้นะเพราะรักเพราะถูกใจค่ะ7เหรียญนะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าไม่ได้โล่งไม่ได้สบายใจขนาดนั้นตั้งแต่เริ่มคบนะ แต่เขาพยายามที่จะไปต่อเพราะว่ายังไงแล้วถูกสเปคตรงไทยค่ะ ในตรงนี้ค่ะความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่ เขายังไม่ใจเขาอะค่ะ มันเหมือนใจเขายังมีคนสองคนอยู่ยังไม่เคลียร์ยังไม่สามารถที่จะตัดใครได้เลย หรือว่ายังไม่ได้เลือกยังไม่ได้โฟกัสอะค่ะว่าจะจริงจังกับใครนะในตรงนี้ แต่เหมือนกับต้องการคบต้องการคุยต้องการให้โอกาสตัวเองค่ะ เวลาพบคนที่ชอบพบคนที่ถูกใจก็อยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์อยากที่จะ คบพิสูจน์ใจพิสูจน์รักเนาะในตรงนี้ค่ะ พลังงานขึ้นมานะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาต้องการไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหม9เหรียญค่ะ Temperance The Empress ค่ะ บอกเลยว่าเขาก็ต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้เนาะ มันอาจจะมีปัญหามีประเด็นนั่นแหละ หรือไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือว่าไม่สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ แต่ก็ยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์ ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ว่าในตรงนี้คุณถูกอกถูกใจเขา คุณตรงสเปคตรงไทป์เขาค่ะ The Tower 4เหรียญ 10 เหรียญ ในตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกเลย ถึงจะมีปัญหามีประเด็นเกิดขึ้นยังไงอ่ะ เขาเองเลือกที่จะเก็บคุณไว้ในความสัมพันธ์ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเขารักอยู่ แต่เพียงแต่ว่าใจเขาเองนั่นแหละที่ยังไม่มั่นคงไม่แน่ใจ หรืออยู่ในช่วงเวลาที่เขาพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองอยู่ก็ได้ค่ะ ในตรงนี้เพราะพลังงานน่ะ มันเป็นพลังงานของความรักความผูกพัน พลังงานของ การอยากมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ แล้วยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ยังไม่ได้ อยากจบหรือว่ายังไม่ได้อยากที่จะ move on นะ เพียงแต่ว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเวลา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดเขาตัดสินใจอยู่ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Wheel of Fortune Eight of Cups Eight of Wands นะคะEight of Swords พลังงานเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่แบบรัวๆเลยนะคะ ในตรงนี้มีการกลับมาเคลียร์ใจ มีการกลับมา เหมือนกับเปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนาะ 8 ไม้นะคะ แล้วตามมาด้วย King of Wands The Emperor สถานการณ์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขานะ ในตรงนี้ค่ะ King of Pentacles 3 ถ้วย 7 ถ้วย โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาก็บอกเลยว่ายังไงแล้วให้โอกาสเขา คุณให้โอกาสเขาที่จะปรับ คุณให้โอกาสเขาที่จะ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นะ พลังงานในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่าในหลายๆคู่อาจจะห่างกันมาก่อนหน้านี้ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสเข้ามาขอรีเทิร์นคืนดีค่ะ แล้วก็เป็นไปได้สูงเลย 99% เลยที่คุณจะใจอ่อนนะชาวธาตุไฟค่ะ เปิดโอกาสให้เขาได้ปรับตัวอีกครั้งหนึ่ง เปิดโอกาสที่จะคบเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะยังไงแล้วใจรักใจผูกพันอยู่แล้วนะ ตัดไม่ขาดอยู่แล้วค่ะในตรงนี้ พลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ ต้องการจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์นะ ไม่ต้องการคบแบบเล่นๆค่ะในตรงนี้ แล้วพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะจริงจังด้วย แล้วเขาเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะสั่งอะไรเขาได้ เขาเป็นคนที่มีอีโก้ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เขาเป็นคนที่ อาจจะเอาแต่ใจตัวเองนิดนึงเนาะ เป็นคนที่อาจจะ คิดอะไรแล้วมักจะเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองคิดอะค่ะในตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้เป็นปัญหาเป็นประเด็นกันระหว่างชาวธาตุไฟกับคนรักอะนะ พลังงานในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าเขาตัดสินใจที่จะคบคุณต่อ เขาตัดสินใจที่อยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะ ยังไงแล้วลึกๆใจรักใจผูกพันค่ะ แต่ถามว่า ปัญหาเรื่องบุคคลที่3หายไปไหมหรือปัญหาความคลุมเครือไม่ชัดเจนหายไปไหมมันจะค่อยๆดีขึ้นในตรงนี้ค่ะเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองแหละ แต่ถามว่า 100% ไหมก็ยังไม่ 100% นะเพราะพลังงานของ3ถ้วยยังอยู่ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นการกลับมาคุยกันแบบ happy ending เป็นการกลับมาเคลียร์ใจกันไปต่อความสัมพันธ์ค่ะอีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี้ยจะไปต่อเลือกที่จะไปต่อเลือกที่จะคบต่อแต่มันก็ยังเกิดกับ มันก็ยังวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์แบบมีบุคคลที่3เกิดขึ้นนะคะมันยังไม่ได้ 100% ยังไม่ชัดเจน 100% ขนาดนั้น พลังงานของ7ถ้วย ยังไงก็ยังมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ค่ะอย่างที่มิกาบอกนะว่ามีการกลับมาคุยกันด้วยความรักด้วยความผูกพันด้วยใจที่ตัดกันไม่ขาดแล้วยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์เหมือนว่าให้เขาพิสูจน์ตัวเองอะค่ะในตรงนี้แต่ถามว่าเชื่อใจได้ 100% ไหมสามารถ มั่นใจได้ 100% ไหมกับความสัมพันธ์นี้ก็บอกเลยว่ายังค่ะยังไงแล้วมันยังมีปัญหายังมีประเด็นที่ยังรออยู่ที่ยังเหมือนกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆอะค่ะมันก็ยังมีอยู่นะแต่ในตรงเนี้ยเลือกที่จะไปต่อความสัมพันธ์ก็เหมือนเลือกที่จะให้โอกาสตัวเองเลือกที่จะให้โอกาสเขาอะค่ะ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเป็นการตัดสินใจของชาวธาตุไฟด้วยแล้วก็ของเขาด้วยที่ ยังมีความรักยังมีเยื่อใยต่อกันแล้วยังสามารถที่จะให้โอกาสกันได้อะค่ะโอเคค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะราศีเมษสิงห์ธนูนะที่อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในตรงนี้ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่อาจจะเลือกที่จะหยุดอาจจะเลือกที่จะห่างกันไปแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วล่ะค่ะมีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดี return มีโอกาสที่จะกลับมาคบกันใหม่ได้สูงหรือว่าเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเลือกที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งในการเคลียร์ใจอะค่ะในตรงนี้นะ ค่ะก็บอกเลยว่ายังไม่ได้ราบรื่น 100% แต่ถามว่าพลังงานดีขึ้นไหมดีขึ้นเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะในตรงนี้เนาะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะอุปสรรคปัญหาต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะแล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ